ที่เข้ามาสมัครสมาชิกของช่อง เพื่อรับสิทธิประโยชน์ รับฟังเรื่องเล่าก่อนใครเขา วันนี้ไปรับฟังเรื่องเล่าฟรีสไตล์สุดพิเศษเรื่องนี้กันนะคะ เรื่องเพื่อนพ่อของหนูเสน่ห์เหลือล้น หนูมีชื่อว่าสอนนะคะ บ้านของหนูอยู่แถวแถวบ้านนอกนี่แหละค่ะ ซึ่งบ้านของหนูนั้นอยู่ท้ายหมู่บ้านเลยนะคะ หนูพักอาศัยอยู่กับพ่อเพียงสองคน พ่อของหนูมีอาชีพเป็นคนทำงานรับจ้างทั่วไปนะคะ ไม่ว่าใครจะจ้างไปไหน พ่อของหนูมักจะไปทำงานเสมอๆ แต่พ่อของหนูจะไม่ได้ไปเพียงคนเดียวนะคะ เพราะพ่อของหนูชอบไปทำงานกันเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆของพ่อ และเมื่อถึงเวลาทั้งพ่อและเพื่อนของพ่อเสร็จงานกันแล้วนั้น ก็มักจะมานั่งคุย และนั่งดื่มกินกันที่บ้านของหนูอยู่เป็นประจำค่ะ และแน่นอนเมื่อพ่อพาเพื่อนมาดื่มกันที่บ้านของหนู หนูก็ต้องคอยเป็นแม่ครัวทำอาหารให้ตลอด และจะมีเพื่อนของพ่อ ชื่อว่าลุงธง ลุงธงนั้นเป็นคนดูหล่อมากๆ หนูแอบปลื้มลุงธงมานานแล้ว บางทีหนูมองลุงธงนั้น หนูก็มักจะมีความสุขเสมอๆค่ะ วันนี้ก็เช่นกัน เมื่อพ่อและลุงธงมานั่งดื่มกินกันที่บ้าน พ่อเรียกหนูให้เข้ามาหา สอนเอ้ย เข้ามาหาพ่อหน่อยสิลูก พ่ออยากให้สอนทำอะไรให้พ่อหน่อยน่ะ แล้วก็เอาอะไรมาให้ลุงธงกินหน่อยนะลูก หนูก็รีบเดินมาแล้วถามพ่อว่า แล้วอยากจะกินอะไรกันเหรอคะ เดี๋ยวหนูจะได้ทำให้กินนะคะ พ่อก็หันไปที่ลุงธงแล้วพูดว่า อ้าวธง เอ็งอยากกินอะไรก็บอกยายสอนไปสิ บอกได้เลยนะ ส่วนฉันน่ะกินได้ทุกอย่างเลย ลุงธงก็หันมามองหนู แล้วก็ยิ้มอ่อนๆ เมื่อหนูมองหน้าของลุงธง หัวใจของหนูมันก็เริ่มหวั่นไหวนะคะ แล้วลุงธงก็บอกว่า อ่ะ งั้นเอาแบบง่ายๆก็แล้วกันนะ ขอเป็นแกงเผ็ดๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดีนะ ขอเป็นหมูแดดเดียวทอดด้วยน่ะ หนูจึงบอกว่า โอเคได้ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะไปจัดการมาให้ค่ะ ว่าแต่เอาแค่นี้เหรอคะ จะเอาอะไรเพิ่มไหม ลุงธงเพิ่มได้นะคะ ถ้าลุงธงอยากกิน อยากกินอะไรอ่ะ หนูยอมทำให้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ พ่อก็หันมามองหน้าของหนู ให้มันน้อยๆหน่อยนะยายสอน เอ็งนี่ เห็นลุงธงมาทีไร จ้องจะบริการเต็มที่นะ ทีพ่อนี่แหละแหมแหมกว่าจะสั่งได้ ต้องมีเงินมาให้ทุกทีเลย แล้วลุงธงก็หัวเราะชอบใจใหญ่เลยค่ะ แล้วก็บอกว่า เอ็งก็อย่าไปถือสายายสอนมันเลย สอนมันก็เป็นแบบเนี้ยก็น่ารักดีนะ ฉันว่าน่ะ เมื่อหนูโดนลุงธงชมต่อหน้า ซึ่งมันทำให้หนูยิ่งเขินขึ้นไปใหญ่ แล้วหนูก็รีบเดินไปในครัว เพื่อจะไปทำอาหารมาให้กินทันที เมื่อหนูทำแกงเผ็ดๆ แล้วก็มีหมูแดดเดียวทอด เสร็จแล้วนั้น ก็นำมาเสิร์ฟ แล้วก็พูดว่า เสร็จแล้วค่ะ พ่อคะ ลุงธงคะ ลองลองกินฝีมือของหนูดูนะคะ ฝีมือการทำอาหารของหนูอ่ะ มันไม่ค่อยเข้าที่สักเท่าไหร่ แต่ว่าหนูก็เต็มใจทำให้เสมอนะคะ แล้วก็ทำให้สุดฝีมือเลยค่ะ แล้วลุงธงก็ยิ้มให้หนู ไม่ว่าสอนจะทำอะไรให้ลุงกินนะ ลุงก็ว่ามันคงจะอร่อยที่สุดในโลกแล้วล่ะจ้า เมื่อหนูโดนลุงธงชมต่อหน้าแบบนี้เป็นครั้งที่สอง มันยิ่งทำให้หนูเขินอายยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เชิญพ่อกับลุงธงดื่มกันกินกันตามสบายเลยค่ะ เมื่อหนูพูดจบก็เดินออกมาแล้วก็ไปนั่งทำความสะอาดบ้าน เมื่อหนูทำความสะอาดบ้านเสร็จ หนูก็เตรียมตัวไปอาบน้ำแต่งชุดนอนเพื่อจะเข้านอน แต่ดูเหมือนว่าพ่อนั้นกำลังจะขึ้นนอนเหมือนกัน หนูก็เลยเดินไปบอกว่า เดี๋ยวพ่อกับลุงธงอ่ะไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ ส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวหนูเก็บเองค่ะ แล้วพ่อก็โอเค เดินไปอาบน้ำทันที ส่วนลุงธงนั้นก็บอกว่า เอางี้นะ เดี๋ยวลุงจะช่วยสอนเก็บเองนะจ๊ะ จะได้เสร็จไวๆไง หนูหันไปยิ้มให้ลุงธง ขอบคุณค่ะ ลุงธง ที่ลุงธงมีน้ำใจกับหนู แต่ไม่เป็นไรหรอกนะคะ แค่เนี้ยหนูเก็บเองได้ค่ะ ลุงธงกลับบ้านไปพักผ่อนเถอะค่ะ ลุงธงก็เลยหันมาบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้ ลุงจะปล่อยให้นางฟ้าตัวน้อยๆของลุงทำคนเดียวได้ยังไงกันล่ะ นี่มันก็ดึกมากแล้วนะ เดี๋ยวนางฟ้าคนนี้จะพักผ่อนไม่เต็มที่เอานะ หนูก็ยิ้ม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยค่ะ อย่ามาชมหนูแบบนี้สิคะลุง หนูเขินจริงๆนะคะ ถ้าลุงธงอยากจะเข้ามาช่วยหนูเก็บของก็ได้ค่ะ ตามใจลุงธงเลยค่ะ แล้วลุงธงก็ช่วยหนูเก็บของ เราสองคนช่วยกันเก็บของ เก็บกันไป ยิ้มให้กันไป จนเมื่อเก็บเสร็จแล้ว ลุงธงก็บอกว่า งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ลุงขอตัวกลับบ้านก่อนนะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะจ๊ะคนดี หนูก็เลยบอกลุงธงว่า ลุงก็เช่นกันนะคะ นอนหลับฝันดี แล้วค่อยๆขับรถกลับบ้านนะคะ ไม่ต้องรีบขับนะคะ ลุงธงยิ้มให้ และบอกว่า นี่นะ ถ้าลุงได้นอนที่นี่ก็ดีนะสิ จะได้นอนมองหน้าของนางฟ้าทุกวันเลยอะ แล้วหนูก็เลยบอกว่า พอได้แล้วค่ะลุงธง หนูเขินนะคะ ไปได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะดึกมากกว่านี้ ไปกันใหญ่นะคะลุง เมื่อลุงธงได้ยินแล้วก็ส่งยิ้ม ส่วนหนูก็ยืนยิ้มอยู่คนเดียว แล้วหนูก็เข้าห้องนอน หนูนอนคิดอะไรเพลินๆ จู่ๆ หนูก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนกับว่าหนูต้องการอะไรบางอย่าง แต่หนูก็รู้นะคะว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ หนูจึงข่มตานอนหลับไป จนพอตื่นเช้าขึ้นมา หนูก็มาทำงานบ้านตามปกติ แล้วพ่อกำลังจะออกไปทำงาน พ่อก็ถามหนูว่า นี่สอน เมื่อคืนลุงธงกลับบ้านดึกไหม พ่อนี่หลับไม่รู้เรื่องเลยอะ หนูจึงบอกพ่อว่า อะไรกันพ่อ ลุงธงเขาก็เลิกกินพร้อมพ่อนั่นแหละ พ่อนี่นับวันยิ่งไปกันใหญ่แล้วนะ พ่อก็เลยบอกว่า อ้าว อ้าวเหรอ พ่อไม่รู้เรื่องเลยอะ งั้นพ่อไปทำงานก่อนก็แล้วกันนะ ถ้าลุงธงมาถึงบ้านก่อนพ่อ บอกลุงธงให้รอพ่อด้วยนะ หนูได้ยินแบบนั้นหนูก็สงสัยค่ะ อ้าว แล้ววันนี้ลุงธงไม่ไปทำงานด้วยกันเหรอพ่อ แล้วลุงเขาจะมาก่อนพ่อทำไมล่ะ ในเมื่อก็รู้อยู่ว่าพ่อยังไม่กลับ พ่อจึงบอกว่า อ้าว แล้วนี่ลุงธงไม่ได้บอกสอนหรือว่าวันนี้เป็นวันเกิดของลุงธงเขาน่ะ วันนี้ลุงธงก็เลยจะซื้อของมากินเลี้ยงที่บ้านของเรา เขาก็เลยหยุดงานวันนี้ยังไงกันเล่า หนูจึงบอกพ่อไปว่า จริงเหรอคะพ่อ งั้นก็ได้ค่ะ แล้วหนูจะรอลุงธงนะคะ แล้วพ่อก็เดินยิ้มออกไป พ่อไปทำงานแล้ว หนูก็ทำงานบ้านต่อ จนพอสายๆ ลุงธงก็ขับรถเข้ามา พร้อมกับซื้อข้าว ซื้อของ มาทำกินกันมากมาย หนูก็รีบเดินไปที่ลุงธงแล้วบอกว่า มามาค่ะลุงธง เดี๋ยวหนูจะช่วยถือเองนะคะ ดูท่าทางแล้วคงหนักน่าดู ลุงธงจึงบอกว่า ขอบใจนะสอน สอนนี่วันนี้แต่งตัวน่ารักจังเลย สวยจัง ลุงดูแล้วอย่างว่าน่ารักอีกแบบเลยนะเนี่ย หนูก็ยืนมองตัวเองแบบเขินๆ มาถึงก็ชมหนูใหญ่เลยนะคะลุง น้อยๆหน่อยสิคะ เดี๋ยวหนูก็ลอยกันพอดีอะค่ะ แล้วลุงธงก็หัวเราะชอบใจ ลุงก็พูดจากใจนี่นา ลุงไม่ได้แกล้งพูดซะหน่อย มามา เดี๋ยววันนี้เรามาทำอะไรกินกันดีกว่านะ แล้วหนูกับลุงธงเราก็พากันไปเก็บข้าวของที่ห้องครัวกัน หนูกับลุงธงคุยกันไป แล้วหนูก็ถามลุงธงว่า วันนี้เป็นวันเกิดของลุงธงเหรอคะ ไม่เห็นบอกหนูมั่งเลยอะค่ะ เนี่ย ถ้าพ่อไม่บอกหนู หนูก็คงไม่รู้นะคะเนี่ย ลุงธงรู้สึกแปลกใจ อ้าวสอน รู้เรื่องวันเกิดของลุงแล้วเหรอ ว่าลุงว่าจะแอบเซอร์ไพรส์สอนซะหน่อย อะไรกันคะลุง ใครเขาให้เจ้าของวันเกิดมาเซอร์ไพรส์คนอื่นล่ะคะ ลุงธงนี่ก็แปลกๆ แปลกคนจริงๆนะคะ ลุงธงหัวเราะชอบใจ อ้าวเหรอ ลุงก็แค่หยอกๆน่ะ อยากให้นางฟ้าตัวน้อยๆของลุงคนเนี้ย ยิ้มให้ลุงดูน่ะ แค่ลุงได้เห็นรอยยิ้มของนางฟ้าของลุง ลุงก็มีความสุขแล้ว หนูก็ยิ้มแก้มปริเลยค่ะ พอพอเถอะค่ะ ลุง ลุงอย่ามาชมหนูแบบนี้สิคะ ชมมากไปอ่ะ เดี๋ยวหนูก็เขิน จนตัวลอยได้หรอกค่ะ แล้วจะทำอะไรผิดถูก เอานะคะ งั้นเราก็มาช่วยทำอาหารกันดีกว่านะคะลุง เดี๋ยวจะเสร็จไม่ทันช่วงเย็นนะคะ แล้วหนูก็รีบเอาผักมาล้าง แต่ว่าน้ำประปามันเกิดไม่ไหลนะคะ เอาแล้วไงคะลุง น้ำมันไม่ไหลอะค่ะ ลุงธงก็เลยถามว่า ไหนไหนมามา ลุงลองดูสิสอน สอนมายืนข้างๆลุงก่อนนะ เดี๋ยวลุงจะซ่อมให้เอง หนูก็เลยบอกว่า ได้ค่ะลุงธง ลุงธงนี่เก่งไปซะทุกเรื่องเลยค่ะ ถ้าใครได้ลุงเป็นสามีอ่ะ คงจะโชคดีไม่น้อยเลยนะคะ ลุงธงก็ยิ้มให้หนู แต่ลุงอ่ะไม่ได้เก่งแค่เรื่องงานนะสอน เรื่องอย่างอื่นลุงก็เก่งไม่แพ้กันเลยล่ะ หนูก็เลยยิ้มค่ะ พอได้แล้วค่ะลุงธง เดี๋ยวก็พากันคุยเลยเถิดเป็นเรื่องอื่นหรอกค่ะ เราสองคนต่างก็รู้สึกดีต่อกัน จ้องมองตากัน และแล้วหนูกับลุงธง เราได้อยู่กันสองต่อสองในครัว บรรยากาศมันช่างดี เหมือนเราได้ล่องลอยอยู่ในยานอวกาศด้วยกัน และแล้วเมื่อลุงธงเสร็จแล้วนั้น ลุงธงก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับหนูว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง ลุงธงยังได้บอกอีกว่าของขวัญวันเกิดปีนี้มันช่างถูกใจลุงธงเสียเหลือเกิน หนูนั้นเมื่อได้ยินคำพูดของลุงธงนั้น มันทำให้หนูรู้สึกดีมากๆค่ะ และเมื่อเราสองคนทำอาหารกันเสร็จแล้ว จนพอช่วงเย็นๆพ่อกลับมา ลุงธงก็พูดเรื่องที่จะขอหนู พ่อนั้นก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรค่ะ เพราะเห็นว่าหนูกับลุงธงเราก็รู้จักกันมานานแล้ว สนิทสนมกันพอสมควร พอถึงวันที่หนูกับลุงธงแต่งงานกัน มันก็เป็นอะไรที่เราสองคนมีความสุขอย่างมาก หลังจากแต่งงานแล้ว ลุงธงก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของหนู และหลังจากนั้นมาหนูกับลุงธงเราก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน อย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ